ตัวใหญ่ก็
จะได้อยู่
ไปกันแล้วครับจับครับ
จะได้อยู่
โอ้นี่เนาะ
ไปหันมันลื่นว่านี่
ไอ้เหลือง
เหลือง
ไอ้หลามไอ้หลาม
เหลืองหรือหลาม
ไอ้หลามไอ้หลาม
พูดกับแม่เนี่ย
ตัวตัวแม่ตัวแม่ครับ
ตัวเมีย
จับง่ายกว่าวันนั้นใช่ไหม
ก็แล้ว ไหนก็
โอ้เนาะ ปะโตโตโตไข่มาป้านะ
ซ้อมเข้ามาป้าลุกงาน
ไปไก่ไม่ใจล่ะ
ดู
จำเข้ามาสองให้ละฮะ
หาถุงเดี๋ยวไปเอาถุงแล้ว
โธ่ เดือนแล้วกี่ตัว โอ้กองเชียร์ดู
กองเชียร์เลยครับ จับหมูจับหมู
ไอ้ไอ้ขวานี่ค่ะอย่าเดิน
แดงแดงได้พอดี สภาพนี่
โต๊ะเนี่ยเพื่อนนี่น่ะ
กิโลพี่ ตัวนี้
สิบโลเลย งูหนุ่ม
งูหนุ่มเหรอ มันอยู่ตรงไหนครับพี่เนี่ย
กลางทุ่งนา
กลัวงูล่ะ งูเหลือมเนาะ
ข้างหลังนู่น ตรงตู้อ่ะ เปิดประตูอ่ะ ถุงตรงกล่องอ่ะ เห็นป่ะกล่องถุงอ่ะ
พุ่ม ตัวไหนเนี่ย
ถุงพลาสติกในกล่องข้างถังออกซิเจนอ่ะ
เอาใส่ถุงพลาสติกเลย
ถุงพลาสติกอ่ะ ไม่มีกระสอบ
เอ๊ะเจ้าของร้าน
เปิดไฟอ่ะ หมดแรงเนี่ย
มันไม่ทันได้กินอะไรเนาะ เอาเอาไปให้เนี่ยเหรอลำน้ำน่านเนี่ยเหรอ เออ เอาไปให้ไอ้ศูนย์นะนะ
ไอเอาตะกี้ละขามา
ที่ไหนเนี่ย
จากช่อง
อ๋อมีมีมียูมันก็แถวนี้มันก็
แต่แต่แต่กูเตือตีมัดตรงเนี่ยเขาก็เคยเห็นมันก็ครับเคยเห็น
เคยเห็น
เพราะว่ามันจะมีลูกมันของเนี่ยแต่ก็ตายแล้วนะ
วันนี้เขามาป้าเขามาอย่างนะ
เขามาดูเข้าดูอย่างนี้ดูหญ้าดูอย่างครับ
อ๋อซ่อมเข้าเหรอ
ครับ
ก่อนหน้าดูหันหันตัวใหญ่ๆที่นี่ก็
ก่อนหน้าตะเมินตะเมินเขาว่ามีอยู่
ไง
ทันมาครับมันยัง
วันนี้จะมาวันที่ห้า
ตะเมินเจออยู่
โดยละหม่อมแล้วเนี่ย